ตั้งชื่อเพจ ชื่อช่อง อย่างไร ให้ค้นเจอตั้งแต่แรกครับ เป็นอะไรที่เอ่อจากประสบการณ์นะครับ ก็คือแบบ เอ่อ ค่อนข้างเจอปัญหา นะครับของ เอ่อ ผู้เรียนหรือ นะครับลูกค้านะครับที่ เอ่อมาเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยเยอะมากนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ก็นะครับ เอ่อ ทำในส่วนของการเพิ่มผู้ติดตามด้วยนะครับเผื่อ ท่านไหนสนใจ นะครับ ซึ่ง ปัญหาที่เจอเนี่ย มันคือ คน จำนวนเยอะมากเลย ตั้งชื่อเพจแบบ เน้นถูกใจ นะครับเน้นถูกใจ แต่มันไม่ถูกต้องนะครับแต่มันไม่ถูกต้องนะ ถามว่า ถูกใจกับถูกต้องต่างกันอย่างไร นะครับ ถูกต้องเนี่ย ถูกตามหลักการใด นะครับ หลักการที่ว่าก็คือหลักการ เอส อี โอ คิดง่ายๆนะครับ ก็คือ ทำอย่างไรให้ลูกค้าให้คนนะครับ ค้นเจอเพจเรานะครับ เวลา เราตั้งชื่อช่องไม่ใช่ตั้งชื่อแต่ ความสบายใจนะครับชื่อช่องชื่อเพจนะครับ แต่เราจะต้อง คิดว่าเอ๊ะแล้วเขาจะค้นเจอเราหรือเปล่า ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมาแชร์นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ที่ ผมใช้ในการตั้งชื่อเพจชื่อช่อง นะครับและเชื่อว่า ถ้าใครเอาหลักการเนี้ย ไปตั้งชื่อนะครับ มันจะทำให้คนค้นหาเจอได้ง่ายนะครับทุกคน อ่ะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกัน อ่ะ หลักการนะครับ ตั้งชื่อเพจชื่อช่องนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ หนึ่งต้องตามด้วยชื่อเพจ นะครับคืออาจจะเป็นชื่อตัวเรา ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นชื่อแบบเท่ๆของเราก็ได้นะครับ คิดได้เลยนะครับ สองนะครับ ถ้าเราเป็นเพจแบรนด์นะครับ เป็นเพจบริษัทนะครับ ให้ใส่คำว่า Official หรือเพจหลักบริษัทไว้ด้วยนะครับ มันจะเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับ สามนะครับ เราเป็นเพจที่เพจใหม่นะครับ เราไม่ใช่แบบ ไนกี้ อาดิดาส ที่คนรู้จักทั่วไป ที่ไม่ต้องใส่คำค้นหาก็ได้นะครับ ทุกคนค้นไนกี้ปุ๊บทุกคนจะรู้ว่าซื้อรองเท้านะ ซื้อเสื้อผ้านะนะครับ แต่เพจเราอ่ะเป็นเพจที่โนเนมนะครับ ไม่มีใครรู้จักเลยนะ ดังนั้นนะครับ เราจะต้องใส่คำค้นหาหรือ keyword ไปด้วยนะครับ และถ้าให้ดีก็บวกจุดเด่นไปด้วยนะครับ อย่างไรนะครับเช่นนะครับ ผมชื่อหมอนะครับ เฮียหมอรองเท้ามือสอง อันนี้คือคำค้นเลยครับ คนเขาอยากได้รองเท้ามือสอง เขาจะค้นรองเท้ามือสองนะครับ แต่ผมใส่ เอ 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 คือจุดเด่นคือรองเท้าที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับ ทำให้เขา search แล้วเขาอาจจะ เออ ร้านนี้ส่งฟรีเว้ย อาจจะมีโอกาสเข้าไปที่เพจของเราได้นะครับ นะ สองนะครับ Aura Official อันนี้คือเพจของแบรนด์นะครับ เจลแต้มสิว ตัวนี้คือค้นค้นนะครับ เจลแต้มสิวนะครับ ก็จะเจอเพจเรานะครับ หนักแค่ไหนก็เอาอยู่ ก็แสดงว่าเจลตัวนี้ดีมากนะครับ ไม่ว่าสิวจะหนักหนาแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเอ่อตัวอย่างที่เอ่อเราเป็นลักษณะของการให้บริการนะครับ อันนี้คือสมบูรณ์ผ้าใบกันศาสตร์เชียงใหม่นะครับ หรืออาจจะเป็นนายหมอแบตเตอรี่เชียงใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะทำให้คนอ่ะค้นเจอนะครับ ได้ง่ายนะครับ นี่คือหลักการที่ถูกต้องนะครับ ก็หวังว่านะครับทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการตั้งชื่อเพจชื่อช่องให้มันถูกต้องนะครับ การที่เราตั้งชื่อเพจชื่อช่องให้มันถูกต้องเนี่ย มันก็เหมือนฮวงจุ้ยอะครับ มันทำให้คนค้นหาได้ง่ายนะครับ ทำให้สะดวกต่อการค้นหานะครับ เราก็จะอาจจะได้ลูกค้าแบบออร์แกนิกคือธรรมชาตินะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยิงแอดเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็สนใจบริการนะครับ ไม่ว่าจะเรียนยิงแอดนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ทักไลน์มาได้นะครับ อยู่ที่ ใต้ช่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ